ครับหลังจากที่ฝนตกนะครับเมื่อไม่นานมานี้นะครับ ประชาชนก็เริ่มทยอยนะครับเข้ามาดู มาชื่นชมบารมีนะครับของพ่อพลายเอกชัย นะครับณบ้านเลขที่ห้าสิบหมู่ที่สาม นะครับตำบลห้วยแห้งอำเภอแก่งคอย นะครับจังหวัดสระบุรีนะครับกันอย่างต่อเนื่องนะครับ
ต้นกล้วย ร้อนกินทูบด้วย ร้อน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  ร้อนร้อน ร้อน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  น่ารัก โอ้โห
ที่วัดเป็น
นี่บรรยากาศช่วงเย็นนะครับ วันวันอาทิตย์ที่สิบวันเสาร์ที่สิบแปดนะครับ วันนี้เป็นวันหยุด
จะไปหาพ่ออีกแล้ว
คนก็ทยอยมาทั้งวันนะครับวันนี้ หลังจากที่ฝนตกหนักไปก็คนก็กลับมา เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับก็ เรียนเชิญนะประชาชนคนไทย นะครับ จากทุกที่นะครับทั่วประเทศ มาร่วมรับชมบารมีพ่อพลายเอกชัยนะครับมาร่วม
พลายเอกชัยนะครับเป็นช้างไทยที่มีลักษณะสวยงามคชลักษณ์ที่ปรากฏนั้นเข้าข่าย
ถวายพ่อพลายเอกชัยนะครับให้แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ พ่อพลายเอกชัยเป็นช้างที่มีคชลักษณ์ครบเจ็ดประการ
คล้ายช้างสำคัญหรือช้างเผือกนะครับ
มีหนังสือเอกสารยืนยันทุกประการนะครับ
ลักษณะของช้างสวยงามนั้นจะเป็นเช่นไรนะครับเราจะร่วมรับชมพร้อมกัน
ตอนนี้อยู่ในระหว่างการเตรียมการ
วันนี้เสนอตอนพลายเอกชัย
เพื่อจะเตรียมขึ้นระวางสมโภชนะครับ
นายยิ่งกุญชร
ก็ณเวลานี้ก็ประชาชนคนไทยก็ สามารถที่จะ มาเยี่ยมชมพ่อพลายเอกชัยได้นะครับทุกวันนะครับที่ ตำบลห้วยแห้งนะครับอำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีนะครับ ก็ท่านสามารถร่วมอุดหนุนสินค้าของที่ระลึกเกี่ยวกับพ่อพลายเอกชัยนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ ตัวของทุกท่านเองนะครับครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับก็ เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้นะครับที่ ที่ประชาชนคนไทยได้สามารถใกล้ชิด นะครับกับ ช้างเผือกหรือช้างสำคัญนะครับ เป็นครั้งแรกเลยนะครับอันนี้เป็นที่นอนของพ่อพลายเดี๋ยวจะย้าย เข้ามาสู่โดมนะครับในช่วง ช่วงเย็นนะครับ ด้านหน้าเราก็จะมีที่จอดรถ ให้กับประชาชนผู้มาเยี่ยมชม พ่อพลายเอกชัยนะครับ วันนี้ประชาชนหลั่งไหลมาก็น่าจะร่วม น่าจะร่วม สองพัน คนนะครับตลอดทั้งวันที่ผ่านมา
เอ่อพาท่านผู้ชมไปที่สระบุรีครับ
นะครับ
ไปที่หมู่สามตำบลห้วยแห้งอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะครับ
เวลาให้เยี่ยมชมเหลือไม่เยอะแล้วนะครับให้
ที่นั่น
รีบมานะครับมีโอกาสมีบุญ
มีเจ้าของช้างเผือกมงคล
หนึ่งครั้งนะครับ
นะครับแล้วตามคชลักษณ์นั้น
หนึ่งครั้งในชีวิตก็ มาเยี่ยมชมบารมีพ่อพลายเอกชัยนะครับ
เป็นตามตำราคชลักษณ์ช้างเผือกเชือกนี้เป็นช้างที่
ให้ประจักษ์แก่สายตาให้เห็นแก่
เลือกที่จะ
สายตานะครับ เป็นสิริมงคลแก่ชีวิตนะครับบางคนก็ นำสิ่งของมาให้ท่านช่วยเจิมให้เป็นสิริมงคลแก่ชีวิต นำกระเป๋าตังค์นะครับ มาให้พ่อ ได้ช่วยเจิมให้นะครับ จะได้เห็นชัดๆนะครับ ว่าท่านสง่างามแค่ไหนนะครับ ปัจจุบันท่านสูง ประมาณสองเมตรเก้าสิบเซนนะครับ เส้นรอบวงอยู่ที่ ห้าเมตรสิบห้า ประมาณสี่เมตร สี่เมตรห้าสิบกว่าเซนนะครับ เส้นรอบตัวนะครับ ส่วนที่ขยายที่สุดนะครับ ท่านจะมีช่วงลำตัวที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ ก็เลยดูเป็นเหมือน ตัวท่านไม่สูง แต่จริงๆแล้วคือ ช่วงลำตัวท่านค่อนข้างใหญ่มากนะครับ ช่วงหน้าหน้าผากนะครับ หลังตาม พุทธสารเลยนะครับ หน้าสูงเชิดตั้งนะครับ หลังโค้งคันธนูหน้าลาดท้ายต่ำนะครับ ตามลำตัวก็จะมีขนสีทองทั้งตัว หรือท่านใดมาไม่ถูกก็ ติดต่อมาที่ทางเบอร์ไลน์นะครับ ศูนย์ เก้า สาม หก แปด หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับพ่อพลายชัยได้ที่ เบอร์ที่ผมได้แจ้งไปเมื่อกี้นะครับ ศูนย์ เก้า สาม หก แปด หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก หรือติดต่อไปที่ทางเพจของศูนย์อนุรักษ์ช้าง ช้างทองคำนะครับ ก็จะมีรายละเอียดข้อมูล อยู่ที่นั่นนะครับ ยูทูบเบอร์ท่านใดนะครับ อยากมาทำรายการเกี่ยวกับพ่อพลายก็เรียนเชิญนะครับ เรียนเชิญให้ทุกท่านเนี่ย มาทำสารคดีเกี่ยวกับพ่อพลายได้นะครับ ไม่มีการเก็บค่าใช้จ่ายใดๆเลยนะครับ สามารถที่จะบันทึกภาพได้ฟรี ทุกขั้นตอนนะครับ ก็ จะขอจบคลิปไว้ เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วก็จะจะ พบกันในคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะถ่ายบรรยากาศ ให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ
พ่อดูลูกอยู่ เข้าไปเลย เข้าไปตรงนู้น